พาท่านผู้ชมแวะไปดูสนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาค่ะยังคึกคักทุกวันล่าสุดนี้มีข่าวถึงขั้นว่าการจราจรเส้นทางที่จะไปสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของกัมพูชาสนามบินเตโชอ่ะ
ครับ
รถติดขัดยาวมากจนล่าสุดทางเว็บข่าวกัมพูเชียทแมบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจกรุงพนมเปญต้องจัดจำนวนตำรวจเพิ่มบนท้องถนน อำนวยความสะดวกเนี่ยดูสิคะ
อืม
แล้วเขาไปอ่ะเขาไปเที่ยวกันนะส่วนใหญ่อ่ะ
ครับ
ไปเที่ยวชมสนามบินแห่งใหม่เนี่ยค่ะดูสิ นี่ค่ะ คือในสนามบินมีพระพุทธรูปนะคะคนก็ไปเที่ยวชมแล้วก็แวะกราบไหว้พระพุทธรูปในสนามบินด้วย
อืม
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 ถึงขั้นว่าแบบคือรถติดยาวมากนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดกันดารซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่เนี่ยค่ะก็ยังโพสต์ Facebook เลยบอกว่าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาคนมาเยือนสนามบินใหม่ของเรามีจำนวนมหาศาลมากส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดอย่างหนัก แต่ถ้าถามว่าแล้วสนามบินนี้มีเที่ยวบินหรือว่ามีผู้โดยสารมากเท่าไหร่ก็มีตัวเลขจากโฆษกสำนักงานเลขาธิการการบินพลเรือนแห่งกัมพูชาค่ะให้สัมภาษณ์กับกัมพูเชียทแมว่าตั้งแต่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมามีผู้โดยสารเฉลี่ยทั้งขาเข้าและขาออกวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
อือหือ
วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ส่วนเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเที่ยวแต่ว่าประชาชนที่เดินทางไปเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะไปเที่ยวสนามบินเฉยๆคือไม่ได้เดินทางไปไหนแต่มาเพื่อมาเที่ยว
เห่อของใหม่
ค่ะ
อ่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพักกันสักครู่